วันนี้เราก็จะมาปัจฉิมนิเทศนะครับม.6 กับม.3 ครับ อันนี้ก็อยู่กับช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลิน
2 2 4
ฮะ
เน้นก็จะเรา
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาดู ส่งลูกๆม.6 และม.3 นะคะ มีปัจฉิมนิเทศนะคะ ปัจฉิมนิเทศ
โตแต่อายุนะคิดไม่ได้ จะจบแล้วเรียบร้อยวันสุดท้ายแล้วยังต้องให้มาดู
นิเทศ
เวลามันผ่านไปเรื่อยๆแล้วก็ ไม่จบสักทีไม่ได้เริ่มสักที
จ้าจ้าคุณครูอย่าให้ มันเข้ากล้องคุณครู
เสียงใครม.1เหรอ
อันนี้พี่ม.6นะคะ ค่ะยินดีด้วยยินดีด้วยทุกคน
เสียงม.1เหรอ
ยินดีด้วยนะคะ
อ๋อไม่ใช่ แสดงว่าเสียงม.3สิ
ยินดีด้วยยินดีด้วย ยินดีด้วยครับ โอ้ยเนาะ จบอีหลีบ่เนาะวันนี้คุณครูเอ้ย
จบครับจบ
อ๋อจบอีหลีเนาะจบอีหลีเนาะบัดนี้อ๋อจบจบ
ครับ
ค่ะจบบ่เนาะคุณครูมิติตีหยังบ่เนาะจบเนาะ
บางคนค่ะ บางคน
<laughs> ห้วยให้จบแน่ให้จบแน่ ค่ะค่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะจบจบ จบแบบไม่จบ
ไม่จบนะ
เรียนรู้ฝึกฝัน เคารพครูและมานอนสอนชีวัน ลูกเมืองแคนรับคุณมันความดี สีเหลืองเรืองอาราม รวมใจรวมพลังและศักดิ์ศรี สีเงินความภาคเพียรสามัคคี สีเหลืองรุ่งเรืองเรืองเรืองาม ศึกษาดี ไม่น้ำใจงาม พัฒนาชุมชนให้เด่นล้ำ สร้างชื่อเสียงให้คนไทยทั่วทิศทางมาจับยายนะมาจับเสียนะ ดิน จับยายจับยายจับเสีย แคนวิทยาคม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะส่งม.3 และม.6 นะคะปัจฉิมค่ะ ปัจฉิมนะคะ ปัจฉิมค่ะปัจฉิม ค่ะปัจฉิมค่ะปัจฉิมค่ะปัจฉิม
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ
ส่งนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
โอ้ยคิดฮอด
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
แม่ส่งครูก่อนนะคะมสค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ฟ้าหยิบเองเลยหาผู้หยิบให้ก็ได้
เลือกเอาเลยเลือกเอาเลย
อยากได้สีอยากได้สี
ค่ะ
มันยาวมากเลย
ค่ะเดี๋ยวโดยปีแป๊บหนึ่ง
ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ค่ะได้ทุกคนนะคะได้ทุกคนแอมของอายไปขายเฟอ ค่ะยินดีทุกคนนะคะยินดีด้วยค่ะ ยินดีกับทุกคนนะคะยินดีกับลูกๆทุกคนค่ะยินดีด้วยค่ะ
จบเฮหรือ
จบเลย
จบครับแต่อันนั้นจบแล้วแต่ต้องมาแก่ที่หรอ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ ค่ะ
ก็มีมาเพื่อนนะคะ
ค่ะค่ะ ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์ช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะยินดีด้วยค่ะ ค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอให้ดังๆนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีด้วยทุกคนค่ะยินดีค่ะยินดีทุกคนนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยค่ะยินดีทุกคนนะคะยินดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ค่ะยินดีค่ะ เตรียมของไว้ให้พี่ๆเนาะ
ถ่ายกลับมาใหม่
ค่ะยินดีด้วยค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แม่ใหญ่อึ่งพาเพลินด้วยนะคะค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะได้อะไรคะลูกอมค่ะ ค่ะเตรียมส่งของให้ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีด้วย มาส่งของมามอบของให้ลูกชายหรือลูกสาวเนาะ
ไอ้โหนกกิ้ง
โอ้ยขอ จำบ่ได้เลยโอเคโอเคได้ จำบ่ได้จำบ่ได้
เตี้ย
ไอเตี้ยโอ้ยไปลำซ้ำแล้วเนาะ
ดอกไม้แม่ง เอ้ย
เฮ้ยมึงอย่าทำ
ไว้มึงเดียว
อย่าเว่าดังมันเข่ากองย่าย อย่าเว่าดังเลย
เนื้อย่างเนื้อย่างเนื้อย่าง เนื้อย่าง
ไหนล่ะโอ้ยกูดอยหน่อย
มีแต่ใจค่ะคุณครูให้ทุกคนเลยค่ะหัวใจค่ะหัวใจ ไปต่อไปต่อแม่ไปต่อแม่ เดี๋ยวยายสวย โอ้เก่งมึงกราบลงเลยกราบลงเลยเออพ่อเมียให้ปันไหนเราโอ้โหยินดีด้วยนะคะ โอ้โห เอาใส่ข้อเลยคุณแม่โอ้คุณแม่ผู้ปกครองนะคะ คุณแม่ผู้ปกครองมาแล้วค่ะ ถ่ายรูปน้ำกันเด้อบัดนี้ โอ้ยได้หลายแห้ง สอน เออ นี่ หัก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  ค่ะ จบม.3 นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมผู้ปกครองมาส่งไปมา ยินดีขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ค่ะยินดีกับทุกท่านนะคะลูกหลานจบวันนี้ เปรี้ยวเปรี้ยว ป้ามา ไปสวัสดีงามๆค่ะ โอ้ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย เออสวยค่ะสวยสวยนะคะ เอาใส่ถุงใหญ่อะมัน ปาดปาดปาดถ่ายรูปกับเมียก็พอก็บรรยากาศนะคะวันนี้นะคะปลื้มปิติ เราก็ส่งลูกๆถึงฝั่งกันทุกคนนะคะยินดีด้วยนะคะกับลูกๆในวันนี้ วันอำลาสถาบันก็ขอให้ลูกเป็นคนดีของสังคมนะคะ รักทุกคนนะคะรักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะมาให้ผู้ใดล่ะนี่มาให้ผู้ใดค่ะโอ้ คุณไม้ ค่ะ รวมแสดงความยินดีนะคะกับลูกๆกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวให้โตมาค่ะไม่เอาใช่ไหมอ๋อ <laughs> ค่ะยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับลูกๆทุกคนนะคะ อันไหนไม่เอาให้ยายก็ได้นะค่ะไม่เอาใช่ไหมคะ ค่ะไม่เอาใช่ไหมคะค่ะยินดีด้วยนะคะโอ้โหอยากได้ช่อนี้จังเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับลูกๆทุกคนค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะค่ะ ค่ะยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยยินดีด้วยค่ะค่ะยินดีด้วยนะคะ โอ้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 ผัวเลยบ่ <laughs> เอาโลดเอาโลดค่ะยินดีด้วยนะคะโอ้โหเซอร์ไพรส์นะคะตอนนี้อลังการงานสร้างนะคะอย่าลืมไปดูในช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินด้วยนะคะเอามาแต่ใส่ในพระเอกโอ้ เปิดได้บ่ล่ะถือไว้เว้ยมันไปเลยมึง จัดการโลดเอาเลย จ้ายินดีด้วยจ้ายินดี
ให้เขาเรียนก่อนค่ะ
จ้าก็ให้เรียนจบก่อนอันนี้มัน อันนี้เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆ ยินดีกับทุกคนนะคะยินดีกับทุกคนนะคะ โอ้ยปีนี้ตื่นเต้นจังเลยปีนี้ตื่นเต้นแต่อีหยังมาให้เอื่อยลูก <laughs> อย่าลืมกลับไปกดติดตามย่าเด้อขอบคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะอะไรมันนอนตายอยู่นั่นลูก
โป๊ตาย
<laughs> ยินดีด้วยจ้ายินดีด้วยนะคะ ยินดีกับทุกคนนะคะ ค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วย ยินดีกับทุกคนค่ะ ค่ะสภาพบรรยากาศวันนี้ก็ ปลื้มปิติมีผู้ปกครองมา ให้ ของขวัญลูกๆที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่3แล้วก็มัธยมศึกษาปีที่6นะคะประจำปีการศึกษา2563นะคะ
แล้วเจอกัน
ค่ะ
เพื่อนเอ๋ยแล้วเจอกันใหม่
ค่ะ
โช
โชคดีนะคะโชคดีค่ะโชคดีค่ะคุณครูคะส่งลูกๆถึงฝั่งแล้วใช่ไหมค่ะยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะ
พูดจะเสียงแห้งแล้วค่ะ
ร้องไปค่ะร้องไปค่ะ ยิ่งได้ยังเลยลูกพอมากบ่
เก็บความทรงจำนะคะ
เป็นยังไงคะส่งลูกๆถึงฝั่งนักศึกษาฝึกสอน นักศึกษาฝึกสอนอันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ใบมะกรูด
เน้นคำว่าเลือดน้ำเงินเหลืองนะคะเจอที่ไหนทักทายกันนะคะ
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะปาโท ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยลูกยินดีด้วยครับครับสวัสดีครับ โชคดีนะคะโชคดีนะ ยินดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะต้นจามจุรีของเรานะคะร่มรื่นค่ะขอบคุณท่านผู้ที่รับชมติดตามช่องแม่ใหญ่อึ่งพาเพลินนะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ